สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH ไอ้ดาบเนี่ยมันสั่ง Shopee ร้านไหนวะสรรพคุณยังยาติ๊บยาจันนี่ฟาดเรือเหาะแยงหูหมาเดี่ยวกับเครื่องจักรล่าสุดกูดูไปเซิงย่อยกชิดใส่มนุษย์เอ็กเมนโฮโซโฮเซนอะไรนั่นน่ะโดยจารย์ฮิเดอากิโซราชิตีพิมพ์ปีสี่หกติดสิบอันดับยอดขายสูงสุดอันนั้นติดยอดขายกูติดเรื่องลายเส้นแปลกๆซ้ำมาปะแก้หาในการ์ตูนแปลกแล้วไงซึ่งจารย์เข้าวงการมังงะตั้งแต่อายุยี่สิบเริ่มวาดอายุสิบเจ็ดเขียนการ์ตูนล้อเลียนส่งโชเนนจัมป์คือมาสายนี้อยู่แล้วอาจารย์แกนะมีการเขียนเรื่องสั้นออกมาเป็นระยะระยะจนมาจบที่ Gintama ออกแบบตัวละครได้แบบ พอหนุ่มหนุมานคุกแป้งกินโทกิหรือชิโรยาชะอสูรสีเงินนี่ตัดภาพมาดูไหนอะซามูไรสงครามนักรบแนวหน้าแหกดากไม่เลี้ยงบกศพเท่ากองภูเขากูเห็นแต่เด็กแว้นเวสป้าโดนรถตำรวจไล่เหิบนี่มีเด็กแก๊งในสังกัดด้วยนะคนหนึ่งเนิร์ดซิงโอโตคุไปไปมามาจับพัดจับผูโผล่งอกมาอีกตัวหนึ่งเด็กลูกหาบแดกข้าวทีกูนึกว่าสึนามิลงคนเดียวก็ลำบากแล้วนะด้านเอาพละมาอีกตัวหนึ่งซาดาฮารุ <laughs> อย่ากะเล้าหมู บอกคนที่ไม่เคยดูเลยนะถ้ามึงอยากจะดูอะไรเครียดๆมันๆนู่นฟ้ามีตาถ้าอยากฮามานี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮาล้อเลียนเล่นไปวันๆที่เหลือเอาไว้แทงดักกองบกไปให้มันตัดจบซึ่งในเรื่องมันมีการย้อนความรู้สึกถึงวันๆบ่อยมากไอ้เพื่อนคุณกินที่โตมาด้วยกันใส่กับชาวสวรรค์หลังๆมามันก็มาเจอกันอีกร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่เหมือนอดีตเป๊ะด่ากาดไอ้ต่างดาวทั้งหลายมัน fulfill นะเพราะว่าคุณกินเมื่อก่อนมีแต่คนเล่าว่าไอ้ตัวเนี้ยโหดเราก็ไม่รู้ไงเริ่มมารู้สึกตอนที่สู้กับไอ้โฮเซนอะเหมือนพยายามปลุกสัญชาตญาณออกมาต้องตีต่อเนื่องตรงจุดเด็ดขาดอย่าให้มันได้สวนว่ากูเนี่ยจะตายแน่นอนหน้าแม่นอย่างได้ตอนโกรธเห็นหลายทีแล้วยิ่งป้าเจ้าของบ้านโดนทำร้ายโอ้โหเชี่ยฉากนั้นเปิดสวัสดิกาโพงบ้างโบงบ้าง ขอนอกเรื่องนิดนึงคือถ้าผู้นำบ้านกูว่างนี่นะมึงเอาเรื่องนี้ไปดูซะจะเป็นไงต้องรู้วิถีชีวิตเสื้อผืนหมอนใบหลังคาสังกะสีอาบน้ำบ่อเนี่ยมึงต้องทำในเรื่องโชกุนคนก่อนชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละมันต้องอย่างนี้มีความอยากที่จะเข้าใจคนลากย่าว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงสั่งให้เล็มเล็บตีนลูกน้องมันก็ทำคนอย่างเงี้ยนอบน้อมถ่อมตนคุณกินสั่งให้แก้ผ้าออกจากร้านเหล้าตองก็เต็มใจที่จะทำวิ่งเล็ดๆไปน่ะอยู่ร้านตัดผมเงียบผิดไปโดนไอ้ตรงมัดจุกจิ๊บใกล้แล้วกูไอ้สามของเหลือนั่งหาวิธีอยู่ครึ่งชั่วโมงเอาขี้มาโปะจะได้ก็มีถ้าเป็นชีวิตจริงนะมึงโดนก้านมะพร้าวโบยเจ็ดชั่วโคตรนู่นน่ะสวยตัวทรงกะลาเด็กเส้นโดนจับนั่งเก้าอี้ทะละกำนันขึ้นแท่นเป็นผู้นำปุ๊บบักฮานในแย้งกูศพมึงอาจจะโผล่กลางภูเขาสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าไอเนี่ยล้ำไปละคือตอนร้านเหล้าแค่เด็กเชียร์พูดว่าเฮ้ยเหล้าขวดนี้โชกุนท่านก่อนชอบมากเลยค่ะปะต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 ะ ร้อนกว่าสะเก็ดระเบิดนิวเคลียร์กว่าล้านเนี่ยสั่งไอ้พวกลูกน้องตืบไอ้เด็กเชียร์นี่จนพี่ของชินปาจิที่เป็นเด็กดิ้งด้วยกันน่ะยังจะเกือบโดนบั่นคอแล้วด้วยซ้ำส่วนฮิจิคาตะก็จะได้นอนคุกละแต่มีแขกอยู่คนหนึ่งครับชื่อกินโทกิเรียกกูว่าแขกทะเลเพลิงพวกจากนั้นแหละครับซัวมัวโกเหลงชุดขาวชุดดำคาซึระตัวละครมาวับวับแบมแบมแต่จังหวะนี้โคตรเท่ฉันขอเจ็บแทนล่อให้ตัวเองโดนจับเพื่อให้เพื่อนรอดและหลังจากวันนั้นก็มีการคิดก่อกบฏมีผู้ประท้วงมากมายว่าไอโชกุนบ้าอำนาจมันจะรู้ว่าผู้นำที่ดีมันต้องเป็นยังไงและรู้เจตนารมณ์ของโชกุนคนก่อนที่มันเพิ่งสังหารไปนะว่าทำไมถึงต้องล้มเลิกระบบโชกุนไม่มีโชกุนกูไม่ตายนะแต่มึงลองเอาโชกุนไปใส่เดียวกับคนอื่นดิตายต่อให้ไม่มีผู้นำรวมประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ว่าเขาจะไม่ร่วมมือปกป้องหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อประเทศชาติซะหน่อยไอ้แก๊งสัตว์ประหลาดหัวเขียวสวรรค์อะไรนั่นน่ะมาเฮ้มึงสู้ซามูไรไม้ตะเคียนไม่ได้หรอกถึงแม้จะคนละพ่อคนละแม่แต่เรามารวมกันขอแค่ทุกคนโฟกัสที่จุดเดียวกันน่ะมันก็พอแล้วล่ะ ข้อดีของ Gintama คือมันตีโจทย์กว้างออกอวกาศปุ่นทำให้สร้างเรื่องอะไรก็ได้วันนี้กูอยากเลี้ยงหมาวันหน้ากูขับเรือเหาะพร้อมซาว Star Wars ตานตานตานตาดานตาดำตำตีมซามูไรจริงชุดกิโมโนแต่กูไม่เคยเห็นประวัติศาสตร์เอโดะมียาน ยู เอฟ โอ อยู่บนหัวเรื่องมันจะเวอร์ขนาดไหนรู้สึกไม่หลุดจากกรอบของการ์ตูนที่วางไว้เลย <laughs> เพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกหลังๆมีปอบกลายพันธุ์ตายแล้วฟื้นฟันก็ไม่เป็นไรแผลหายอีกล้อเลียนการ์ตูนเป็นร้อย movie ล่าสุด The Final ชาลาเฮดชาลาจะมีการ์ตูนไหนด่าโชเนนจัมล้อผู้บริหารเฮ้ยถ้าเราทำเอ็กฮาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาตัดจบกูแน่ต้องเข้าเนื้อเรื่องหลักดึงกระแสนิดนึงหรือทำเป็นฉากสตูดิโอแล้วให้ตัวละครพูดในเรื่องชีวิตจริงไม่เว้นแต่จานแก่ที่เอาตัวเองใส่เข้าไปทำเป็นกอริลลาใส่เสื้อเหลืองเดินกุ๊กกักกุ๊กกักบางตอนยี่สิบนาทีมีแต่มุมกล้องเดียวหลังคาสังกะสีบ้านมันอะแฮมส้นตีนอะไรก็ไม่รู้บอกสตูดิโอทำอนิเมะไม่ทันเหลือแต่ลายเส้นขาวดำให้กูดูซะงั้นอีวาเกเลียนว่างงนะเจออันนี้นะโอ้โหแล้วข้ามตอนไม่ได้ด้วยตัวประกอบบางตัวผ่านหลังหูคอกูไปสามวิอีกซีซั่นหนึ่งเป็นตัวประกอบหลักเสยอย่างไอนินจาทวารลิสีดวงรับส่งพิซซ่าใครจะรู้ว่ามันมีบทลอบฆ่าโชกุนกล้อง track ซูมโคตรชัดตอนมันฮาราคีรีโชกุนตัวปลอมหรือสองพี่น้องเลี้ยงสดาฮารุแรกๆแวบเดียวโผล่อีกทีมาบทสุดท้ายเลยกอบกู้โลกตัวละครเยอะจริงแต่ไม่ทิ้งสักตัวแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองบางคนจากซีซั่นแรกปูมาสุดท้ายหน้าที่มึงคนเดียวเท่านั้นอย่างปู่ซ่อมหุ่นยนต์เงี้ยไม่มีเกณฑ์ลำบากใครจะเอาประหลัดขีกแทรกซึมเครื่องสื่อสารกระสวยอวกาศมันขึ้นพอเหรอ ในการ์ตูน Gintama หลายตัวละครอ้างอิงจากบุคคลในประวัติศาสตร์จริง อย่างเช่นนี่เลย กลุ่มชินเซนกุมิ ส่วนตัวกูชอบฮันแน่ซอฟต์พาวเวอร์วีรกรรมของพวกเขาจริง ๆ นั้น ถามใครๆจะรู้ จางหายตามกาลเวลา มีความหมายว่ากลุ่มผู้ได้รับการคัดสรรใหม่ จนภาพยนตร์สื่อการ์ตูนอย่าง Gintama เอามา introduce มันเลยดีคือลือเยอะเลย แล้วเอามาทั้งดุนเลยนะตำนงตำแหน่งชื่อเชิญเนี่ยอย่างคอนโดหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าจริง ๆ ในชีวิตจริงคำถามและทำไมพวกสื่อถึงเอากลุ่มนี้มาเผยแพร่ เพราะก่อนหน้านั้นมันไม่ดังเลยไงแทบจะไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำอันนี้เว็บเขาเขียนนะ ตามประวัติศาสตร์จริง หลังจบสงครามมหาเอเชียบูรพาทางญี่ปุ่นสร้างงานประเภทวัฒนธรรมสมัยนิยมขึ้น เพื่อทำของฮาๆให้คนยิ้มได้ สงครามบ้านไหนเข้ามานั่งดูหนังกลางแปลงกันหัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างนี้เหรอกลุ่มชินเซนกุมิเลยมีภาพลักษณ์แนวนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะยังไม่มีแค่นี้นะคาซึระชินสุเกะทัตสึมะสามแกนนำล้มล้าบานการ์ตูนเป็นยังไงชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยากรู้ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นยังไง ให้ดู Gintama มันจะคล้ายๆกันเลย สุดท้ายละ landing งามๆจานแกเขาเก่งมากนะ วาดการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่โครงเรื่องงงๆ ยุคเอโดะแต่มี iPhone ซามูไรถือดาบแต่ขับรถยนต์ ถ้าไม่ใช่จานแกเขียนเรื่องดีนะ อาจจะไม่ดังก็ได้ คนอ่านไม่รู้ว่ากูจะต้องไปทางไหนเนื้อเรื่องยังไงวะเนี่ย แต่แกสร้างเสน่ห์ครบทุกความรู้สึกไว้ในเรื่องเดียวได้ control แบบเนียนกริบจากวันนี้และชั่วนิรันดร์ Gintama ผิดพลาดประการใดขอกราบงามๆ กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย ไปละสีเมืองอึงคาราบจู